สิบจุดศูนย์สี่ห้า track B ครับ ช่างนกครับ track A ช่างพล สิบจุดห้าสองสี่ครับ นะครับบนตโอเพ่นครับ คันนี้น่าจะเป็นยางบางคันเดียวในรุ่นนะครับ
ในเวลานี้นะครับ
มาครับ track A ครับจากปู่ช่างวัดครับส่วนใน track B ครับช่างพลของเจครับในรุ่นของบตยาง เอ้ยไม่ใช่ บตโอเพ่นครับ คันนี้ของช่างวัดจะเป็นยางบางนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยบางมากเท่าไหร่
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองเก้า สองไป สองห้า
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง ช่างพลสิบจุดสี่เก้าแปดหกสี่ครับถูช่างวัดครับ
ตอนนี้เวลาเร็ว
อันนี้น่าจะเป็นจากพี่ต้นดีเซลนะครับ
บุรีโตโต้สวิตตั้งคันนิ่งเอ็นหกเจ็ดนะครับเก้าจุดแปดสามสามนะครับ ตอนนี้ครับฝั่งเอครับ หมายเลข
บีน่าจะจากอู่สองยางเปอร์เซ็นต์ครับ
บีเอแผงเดียว คันนี้เนี่ยฝั่งต้นเนี่ย รู้สึกว่าช่วงล่างเขาลองกับ หรือว่าเปลี่ยนแล้ว ครับ
track B จะออกก่อนนะครับ track A ออกทีหลังครับ เป็นการ qualify run แรกครับ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่แปดสองครับ track B เหมือนจะยกไปครับ ลุงต้นเท่าไหร่ครับ เก้าจุดหกแปดสาม ครับ เก้าหกแปดสาม ครับ สิบเอ็ดสาม track B ครับ สองร้อยสามสิบสี่ track A
นะได้เลยก็แหกปากแล้วเนี่ยโอ้โหโดนหมดแล้วเนี่ย เออ ในทุน
ตรงนี้ครับจากปิงเทอร์โบครับ
มีแซดเอที่สอง วันนี้แจกเทอร์โบด้วย
หนึ่งห้าศูนย์สามครับ โอ้ย ดอกนี้ต้องจอดครับ เทอร์โบไปแล้ว